โอ้โห ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยน <coughs> สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องตัวของเครื่อง ฉีดน้ำนะครับไร้สายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ยี่ห้ออะไรมา นี่นะครับ ในกล่องจะมีสาย นะครับ สายฉีดน้ำ สายยางนะครับ อุปกรณ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ต่อ หัวอะไรนะ หัวฉีดเร็วอ่ะ ข้อต่อเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรวะกูจำไม่ได้วะ อันนี้ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่2ก้อน <coughs> นะครับ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้หัวฉีดแบบยาวนะครับ มีก้านนะครับ อันนี้เอาไว้ใส่สายยางนะครับ เพื่อ กรองสิ่งสกปรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดแบบแบน นะครับ เอาไว้ฉีดพวกแอร์อะไรพวกนี้คีบแอร์ ฉีดตรงนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความแรง อันนี้ก็บอกใส่น้ำยานะครับ เอาไว้ล้างรถ ประมาณตัวนี้ไม่ถึงพันนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ซื้อเอาไว้บ้านนะครับ ยี่ห้อตัวของMOLITA นะครับ เห็นมีคน รีวิวอยู่นะครับ แสดงว่าตัวนี้ น่าจะต้องใส่ ตัวนี้นะครับ นี้ครอบแค่นี้เหรอ ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีตัวของ คือถ้าไปซื้อเครื่องมันก็ใหญ่ถูกปะ อันนี้มันก็เป็นแค่เหมือนปืน เหมาะมือแล้วก็มีกล่องใส่ให้เรียบร้อย นะครับ ตัวของสายยาง อุปกรณ์สายยางก็จะมีอยู่ เราจะถ้าจริงๆถ้าใช้น้ำประปาทั่วไปอ่ะ อันนี้มันก็ไม่จำเป็น นะครับ สายมันจะได้แหย่ไปข้างล่าง นะครับ ตัวนี้ก็ หมุนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ แหย่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ดันเข้าไป เรื่องคุณภาพเดี๋ยว ต้องใช้อะต้องลองใช้เฮียเคยซื้อสว่านไร้สายมาก็ดีนะ ก็เจาะปูนได้ถือว่าโอเคอยู่ นะครับเอาไว้ใช้งานเบาๆที่บ้านแบบไม่ต้องเรียกช่างอย่างเงี้ยทำเอง นะครับตัวนี้ก็สวม นะครับกึกเรียบร้อย นะครับเรื่อง แบตเตอรี่ก็ดันเข้าไป นะครับก็นี่ใช้ได้แหละ นะครับเดี๋ยวไปลองกัน มา อันนี้ก็ นะครับ เติมนะเดี๋ยวลองฉีดกันนะครับ โอ้โหก็ มันไม่สามารถแบบ แรงผ่อนได้แต่ว่าก็ถือว่าแรงอยู่นะแรงระดับหนึ่ง ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวนะครับ โอ้นี่เสียง อันนี้ไม่ควรเอาไปฉีดอันนี้นะ แอร์แรงมาก เดี๋ยวลองฉีดเนี่ยดูดิ ก็ เนี่ยเห็นไหมว่าคราบออกเลย นะครับดูดิดูดิ นะครับ ตัวนี้คุ้มอยู่นะครับ น่าสนใจมากเดี๋ยวดู เดี๋ยวกระเบื้องจะกูจะหลุดไหมนะ เห็นไหมว่าคราบเป็นดำออกเลย ตัวนี้มันจะมีตัวโปรเทคใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะตัดถ้าเครื่องมันร้อนจนเกินไป ไว้ฉีดคราบ พวกฝั่งแน่นๆน่ะตามแบบถ้าล้างรถก็จะฉีดเข้าตัวรถตรงๆมันก็ แรงอยู่นะครับ แต่ถ้าตามพวก ซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยก็ฉีดได้ นะครับดูเดี๋ยวดึงซิลิโคนแล้วนะ เห็นปะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปล้างแอร์กันดีกว่า โอเค ไปลองสั่งกันดูก็ ประมาณ 800-900 นะครับ ในช่วงโปรแบบส่งฟรีก็ 800-900 หรือลดลงก็ลงมาหน่อยหนึ่งประมาณ 700 ก็กว่านะครับเจ้าช่วงโปรพวก11 11 99 10 10 อะไรพวกนี้นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ